ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 เดือน มกราปี 2021 นะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูพอร์ตเราว่า อาทิตย์แรกของปีพอร์ตเราเป็นยังไง ก็ อย่างที่บอก สลับมาอยู่ฝั่ง L แล้วก็ trick ก็คือตลาดช่วงนี้มันสวิงเยอะมาก แบบลากขึ้นลากลงแบบ เยอะก็คือต้องมีเงินเผื่อ ต้องมีเงินเผื่อ เติมเข้าไป ป้องกันการโดนบังคับขาย เพราะตลาด เหวี่ยงแรงมาก อย่าง IRPC อย่างตัว IRPC นะ ตลาดบวกวันไหนที่บวกเดี๋ยวนะ IRPC วันที่ 6 หรือวันไหนอะ นี่ใช่ IRPC วันที่ 6 ใช่ป่ะคะ วันที่ 6 อะที่ IRPC ดีดขึ้นไปที่ 4 บาท 4 บาท 20 กว่าสตางค์ด้วย ระหว่างวันนะคะ แล้วก็มันค่อยย่อลงมา อันนี้คือระหว่างวันนะ คือถ้าเกิดใครเติมเงินพอดีเป๊ะ หรือไม่มีทุนข้างนอกไว้ อาจจะโดนบังคับขายได้ แล้วก็พอวันที่ 6 ใช่ป่ะ มันบวกไป 20 จุด หลังจากนั้น วันที่ 7 มันก็ยังไม่ลงหนัก วันที่ 8 เนี่ยก็เล่นแรง วันที่ 8 เนี่ย ลง วันที่ 8 เนี่ยลงมาที่3บาท72ตัวหลักนะคะไอตัวนี้ก็ถึงเหมือนกัน ไอตัวนี้ก็ถึง ตัวนี้ต่ำสุดอยู่ที่3บาท70สังเกตนะคะว่า มันบวกอยู่ที่ไฮอยู่ที่ 3.99 ต่ำอยู่ที่ 3.70 ก็คือเล่น 30 จุดอะ เล่นประมาณ 30 จุด ซึ่งตรงนี้อะ เหวี่ยงแรงและใจต้องนิ่งด้วยนะ ถ้าใจไม่นิ่งเดี๋ยวคัดทิ้งเนี่ยขาดทุน ก็นอกจากตัว IRPC ที่เล่นแรงแล้วก็มีตัว True นะ ตัว True ก็เหวี่ยงแรงเหมือนกัน True ภายในวันก็เหวี่ยงแรง ภายในวันศุกร์เนี่ย วันศุกร์ รู้สึกว่าจะขึ้นไปที่ถึง3บาท60ตังค์ 60 เท่าไหร่ไม่มั่นใจ แล้วมันก็ค่อยย่อมาที่3บาท56ก็ถือว่าเหวี่ยงเยอะแต่ก็ยังน้อยกว่า IRPC อยู่ อันนี้กรณีหุ้นที่ถือนะ เฉพาะหุ้นที่ถือ เพราะว่า ตัวอื่นไม่ได้ดู แล้วก็มีแจ๊สใช่ปะ แจ๊สเมื่ออาทิตย์ก่อนแจ๊สเนี่ย ดันขึ้นมาเหมือนกัน โอ้แจ๊สเนี่ย เดี๋ยวนะแจ๊สบวก4วันติดเลยเหรออาทิตย์เมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าแจ๊สเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ย่อลงแต่ว่า ขึ้นแต่ไม่ได้บวกแรงขนาดนั้นเนาะ ก็หลักๆก็ยังไม่ได้เก็บตัวไหนเพิ่ม ยังไม่ได้เก็บหุ้นตัวไหนเพิ่มแต่ว่าเพิ่มสัญญาเอา ก็เพิ่ม IRPC มาตอนนี้ 11 สัญญาแล้ว แล้วก็มีแจ๊ส11 สัญญา ตัวแบงค์มี 2 ตัวก็คือ KTB กรุงไทยแล้วก็ทหารไทย แล้วก็ True ตอนนี้ 13 สัญญา ตามแผนที่วางไว้ก็คือจะเก็บซีรีส์ ตัวเนี้ยตัว H เนี่ย แค่สัปดาห์หน้าพอ แค่สัปดาห์หน้านะ กรณีที่มันแบบว่าพอร์ตมันเป็นบวก หรืออาจจะเติมเข้าไปถ้าเกิดแบบปริมๆหน่อยก็อาจจะเติมเข้าไปเพื่อเพิ่มสถานะเพื่อเพิ่มสัญญาเข้าไป แล้วก็หลังจากสัปดาห์นี้เราก็จะเปลี่ยนไปถือสัญญาที่ไกลขึ้น เพราะว่า เราไม่ได้เล่น day trade อะแบบ เนาะเออถ้าเกิดเล่น day trade มันคงได้เยอะแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าอย่าง IRPC เนี่ยระหว่างวันก็ดีดขึ้นไปเยอะมาก แต่ว่า คือไม่ได้อยู่หน้าจอตลอด แล้วก็ เราก็ไม่ ก็คือมันก็ไม่มีใครรู้ใช่ป่ะว่ามันจะขึ้นหรือแบบจะขึ้นไปได้แค่ไหนอะมันขึ้นเท่านี้เออแล้วมันจะมีย่อไหมหรือมันจะขึ้นเลยอะไรเงี้ยก็เล่นยาวเอาละกัน อะก็ นั่นแหละ เดี๋ยวมาดูอาทิตย์หน้าอีกทีหนึ่ง